เฮ้ยบ่าวหยองนางไฟเห็นหยังบ่าวหยอง
ย่าง
ฮะ
เมนูย่าง
ย่างหยังย่างหยัง
ย่างปลา
ย่างท่านบ่ ไอ้ปลาอยู่ใส่
โอ้ย ได้บอครับ
บ่
ไปหาจับเอา
เอ้า สอริยาตไปจับบ่
ไปจับแล้วไป
เอา เดี๋ยวไปนำเบิงสันไปนำเบิงเนาะ
สุมไฟ
บ่าวหยองดังไฟถ่าสริยาตครับผมสริยาตไปหาปลาสันคือหาปลาง่ายแท้ โอ้บักซิดา หาปลาง่ายปัญหา เขาไปเอามาจากไสนอกปลาเนี่ย อ้าวท่าน โอ้หากินง่ายแท้ โอ้โห มีบ่อปลาเป็นของตัวเองครับท่าน สมพอดอก
หากับข้าวให้ท่านกิน
โอ้ ครับผม พันญาติกำลังหาปลาดุกโอ้ ตัวบอกอ้วนเลยท่านเลย
อ้วน
อ้วนเนาะ อ้วนเนาะ
แต่เราพูดจริง
เฮ้ย สุดยอดครับผม โอ้โหได้กินปิ้งปลาแล้วครับผม ปลาดุกดุด
บึ้ม
ผมเลย ท่านเลี้ยงกี่เดือนแล้วนี่
นี่4 เดือนแล้ว
4 เดือน
ใช่
โอ้หากินง่ายเนาะ
เพิ่ง ว่าขายฝั่งนู้นหมดไงบ่อนั้นขายหมดแล้ว
ขายหมด
จะเริ่มขายบ่อนี้ต่อแล้ว
ครับผมก็เริ่มขายบ่อนี้
จริงๆก็ขายได้แต่3 เดือนนี่ก็ขายแล้ว
โอเคครับท่านไปเดินก่อน
มาลง
อันไหนตัวเล็กใช่ไหม ตัวเล็กโอเคมีแต่หัวเนาะตัวเล็ก
นี่เอาไซส์ใหญ่ๆไป
ไป ไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กครับผมโอ้ย
นี่ท่านถือไปให้บ่าวหยองไหม
ถือไม่บ่าวหยอง
ผมไปล้าง
ครับผมโอเคโอเคท่าน ถือไปให้บ่าวหยอง บ่าวหยองปิ้งครับผมเบิ่งตัวใหญ่ๆบ่าวหยองรับช่วงต่อ
โย่เนี่ยมาอยู่ยกทานไปพุ่น
โอ้ยกทานไปใส่
โอ้
ก็นั่นแหละ แต่สลาเนาะ
ถือไปเลย
โอเคบ่าวหยอง
ตามปกติ
ท่านบ่ติดนะเป็นหยังคือบ่ติด บ่มีฝีมือบ่ โอเคลุกแล้วลุกแล้ว โอ้เสื้อสวยเนาะบ่าวหยอง
ไป
ไอ้เสื้องามเนาะให้เบิ่งหันหน้ามาเบิ่ง โอ้บานบานเลยดีกี
ไป
โอเคครับผม
น้ำมันยังบ่อาบ
ฮะน้ำคือบาบ
ที่เราสั่ง ทานครับผม
คนไม่เอา
คนเอาครับผมเอาท่านเอาไม่เอาใช่ไหมคือผมเอาผมถือมาให้ไง
โอ้ยคนเอาถ่านอ๋อ ผมเอาถ่าน
หยองเอาถ่านแน่นอนครับเพราะว่าไม่งั้นก็ไฟไม่ติดครับ
ไม่งั้นไม่มีไฟดังปลา
ใช่ครับผม
โอ้ยไฟจีปลา
ครับถูกต้องแล้ว
สุดยอดบ่าวหยอง
ก็เดี๋ยว เรามาดูกับ เมนู
<coughs> ลวกจิ้มปลาดุกใช่ไหม
ปลา ปลาดุกปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างบ้านสวน
อ๋อปลาดุกย่างบ้านสวนอุทยานบ้านสวน
บ้านสวนครับผมจะหวานจริงไหม
มันจะหวานจริงไหม
จะหวานจะมันนัวนัวไหม
สมชื่อในคลิปไหม เลี้ยงปลาดุกยังไงให้หวาน
ถูกต้มแล้ว
เทคนิคการเลี้ยงปลาดุกให้เนื้อหวานเดี๋ยวผมจะรอชมนะครับ
ใช่ครับผม มี FC เขาจะมาด้วยนะ อีกไม่กี่วันหรอก
FC บ่
ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุกครับ
โอเคครับท่านใส่น้ำตาลด้วยไหม ใส่น้ำตาลด้วยไหม
หมดทั้งไร่อ่ะ
ไม่ หมดทั้งไข่อ๋อ
ให้กินอ้อยไง
ท่านมันมีปลา ปลาขาวตัวใหญ่ดิ้นอยู่เอามาปิ้งด้วยย่างด้วยโอเคครับท่าน
มีสองตัวเห็นติดอยู่โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันตอนสุกแล้วกันผม
ครับผม
โอ้ยชอบมากเลยตรงนี้
จะคลิปก่อนป่ะเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเดี๋ยวร้อนมาเก็บยากอีก
ย่างแล้วนะ เอา รอกิน
นั่นแหละ
ชื่อ
เขาย่างให้สุกกันก็ทอด
พ่อครัวหัวหยองโอ้ยพ่อครัวหัวป่า
เซ็กซี่เนาะ
เตรียมตัวแล้วครับผมย่างปลาดุกปลาดุกหวานครับผม อยากหูเพื่อนแล้วว่าปลาดุกอุทยานบ้านสวนหวานปานใดเขาว่ามีเทคนิค
ครับ พอยัง เซ็กซี่แท้
ในการเลี้ยงปลาดุกให้หวาน
เทคนิค อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะ
เทคนิค
นี่อาหารปลา
บ่าวหยองอยากปลาดุกเฮ็ดจังไดบ่าวหยอง
เขาพูด แต่ก่อนนะ
เอ้าใส่น้ำมันพืชบ่เป็นจังไดคือว่าจังซั่น
เขาคอมเมนต์มาผมไม่ตอบ
เป็นจังไดคือว่าจังซั่น
ใส่ปลามัน
ใส่ปลามันอ๋อปลาบ่มัน
ปลามันปลาไม่มัน
อ๋อมันเป็นสูตรครับผม
แล้วก็นี่เลยครับ เกลือครับเกลือ โอ้ยไป มา
บ่าวหยองใส่เต็มหีบเลยนะเอาอีกจักโตนะมา
เดี๋ยวมาเกลือก่อน
สุดยอดห้อยเกลือครับบ่าวหยองโอ้บ่ต้องใส่หยังมากมายครับผมใส่แต่เกลือพอ
แค่นี้ครับ
อยู่อุทยานบ้านสวนครับพี่น้อง
ที่การหาแนวมาใส่
แวะมาหาเล่นด้วยกันได้ครับผม ทีมงานเฮามีแต่คนใจดีเหรอครับ แต่บ่ให้บายหำเลย บ่าวหยองว่ะ
ได้ยังไงไป
<laughs> ครับผมเป็นสูตรครับ
บ่ให้มันติดแกง
ถ้าน้ำมันบ่อยที่ตะแกรงครับแม่นครับผมสูตรเบาหยอง โอเคใส่เกลือลงไปครับใส่เกลือลงไป แหลม
ปกติเขาทานในตะแกรงนะนั่นลิ้น
เป็นยังไงของวันออกรายการ
เงียบไปที่สุดไง
ออกรายการเป็นยังไงของวัน
บ่ได้เป็นยังไง
อ๋อ
หมดกัดทำ
หมดก็ทำ
รายการยัง
จากแล้วออกการยังบางออกบ่ของหวานไหมเป็นจังไดม่วนบ่
เออ เดี๋ยวโดดน้ำสักหน่อยนะ
พี่โจโกอยู่จน ฮอด6 ทุ่มเนาะของอื่น
บ่เหลียวก็ดูซั่นน่ะ
แนน
เขาเที่ยงที่เขาเที่ยง ตัวนึง
แนนอยู่บางยองอีกตัวนึง โอ้ ปลาไข่ตัวนี้
ปลาไข่ปลาไข่
โอ้ยปลากับบ่ไหวขยายพันธุ์เลยนะ
โอ้ยพันเนาะหาอย่างเนี้ย
<laughs> ขยายบ่ได้ต้องไอ้นี่
สามตัว
3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว
ใครสนใจมาที่ยามาสวนนะครับผมเราย่างรอแล้วครับ
ครับผม
ที่ยางมาสวน
มาเลยครับมาเลยครับพี่น้องนำมาครับผม
ปลาดุกหลายปลาดุกหลาย
ปักหมุดเลยครับผม GPS อุทยานบ้านสวน เอามีปลาดุกหวานหวานเทคนิคการเลี้ยงปลาดุกแบบหวานหวาน ของท่านสรยาตครับผม
ปลาดุกหวานเหรอ
ก็ติดตามได้ช่องศิวะสีแก้วครับผม
หวานยังไงเรามาชมกัน
ปลาดุกหวานหวาน
หวานหวาน
ใส่น้ำตาลได้มั้งกระสอบหนึ่ง
ปะยองหุ่นนี่ปะยอง
ยก
ทำให้คนไลค์
เอาบิดง่ายไหมตรงนี้
ที่เขาโพสต์
โอ้ปลาดุก
บัง
นาฬิกาที่ผม
เอามัน
เขาแท็กผมบอกเองอะไรนะผมไม่ได้ไปนี่ไง
สิ โอ้ว้าว
ไม่ได้คอมเมนต์เขาไง
มา
เอาละ
จะถ่ายให้อาร์ตพอไหม
มือกล่องครับมือข้างเหรียญมือใหญ่ดอกตาให้ดอก ไปน้ำเราปะยองไปแล้วสิพริกกันดอกกับเขา
ตลอดอยากรู้จักถ่ายรูปว่าอยากรู้ว่า
หมอที่ไทยเป็นมือนี่เป็นรักเล่นให้
เดี๋ยวหาแนวลอยก่อน ไอ้แกลลอนมันนึงเอาไว้ใส่
ดูนี่เรื่องของ
เอาซุกทีเดียวมันมาเบาหยอง พริกทีเดียวมันมา
พี่ครับพี่นี่เนื้อมันสิรุด
อ๋อให้ซุกทีเดียวมันมา
ต้องแห้งก่อน
ต้องแห้งทีเดียวมันเป็นสูตรของเบาหยองครับผม
มาเป็นสูตรคือว่าธรรมชาติ
บ่มีสูตรครับผมเพราะ
การอย่างมันเป็น
ว่าถอดเสื้อครับบ่มีสูตร
ตลกอีกอะ ตลกตลก
บ่ตลกดอกบ่มีมุกอิหยังดอก มีแต่ไข่ร่อนล่ะ เบาหยอง บ่มีมุกมีแต่ไข่ร่อน
อ่ะใครร่อนกับใครร่อน <laughs> โย่
เฮ้ยว่าหยองวะ เย้เว้ย
บอกทำไม
นี่นะเออเนาะตกได้สบายเลยปลาดุก
เนี่ยลุกแล้วไงเห็นถังขยะไหม
โมเมนต์เบียดหรอก
เอาปลาดุกหน่อยตกอันนี้ก็ได้ตกเทโร่ก็ได้
ใส่มันเดี๋ยวสิไปเอามันตากแดด โอเคเอาไว้ใส่ไปก่อนไม่อะไรเรื่องมาขายทีหลังนะ
ไกลแล้วบ่าวหยองไกลแล้ว
ตริงตริงตริง
ไกลแล้วบ่าวหยอง
แต่
คนดีนะบ่าวหยองคนเพียวลมด้วย
เวลาอย่างต้องใส่อารมณ์นะฟังเพลงนะ
โอ้ฟังเพลงนำมาเนาะ
ไข่สุกยังถอดไข่
เพลงยังมวนเถอะ ฟังกับบุเรื่องออกก่อน
เพื่อนบ้าน ช่วงนั้นที่ โอ้โหอีฟเลย
โอ้
โอ้ยไม่ได้เสีย
โอ้โอ้
นู่นไปต่ออยู่แถวนู่นเลยไอ้เซเว่น
มันร้อนสิครับบ่าวหย๋องเอาใบตองก็ได้เออใบตองใบตองเออ
ก็มันมีป้ายของกาบเชิงไหม มีไหม ป้ายบอกพิกัดว่าอยู่กาบ
เนี่ยมันได้เป็นใบตอง
42มีอยู่มีอยู่
คือง่ายว่าผมจะถ่ายผ่านไปปุ๊บแล้วค่อยไปเจอแล้ว
เสร็จงานนี่เสร็จเบาน้องอีกแล้ว
เพราะตอนที่
สวดลวดอีกแล้ว
ก็เป็นมีอยู่
อย่าส่วนลวด
มีใช่ไหม
กินอย่างเดียว
ห้ามส่วนลวด
ตลกบริเดกอย่างเดียวเนาะ
พอกัน
ครับผมครับผมย่างปลาดุกเด้อครับพี่น้อง
มือนะมือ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 
บอสิเจ็ด พี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ บ่ได้สิดึงออกพริก
เดี๋ยวมันดึงบ่ได้
มันพันสุกกันปะ
ยัง
ครับครับมาเด้อครับพี่น้องย่างปลาดุก ย่างปลาดุกย่างปลาขาวหน่อยเอาวิธีอีสานบ้านเฮาครับผม
เวลาดึงเนาะ
ได้กินปลาเนี่ยแหละครับผมอยู่ที่ยำมาสวนเฮา
โอเค
นะครับเติมทานนะ
เติมฐานเนาะ
เราค้าง
5 โมง
แล้วสิหมด
กระเด้งกระเด้งนะ
นี่จะหายเลยสิ หายยังขัด
มีอะไรเช็ดไหม
หายใส่นี่สบายใจโอ้ยปลาเละ
ล้าง
นี่ล้างน้ำใสนี่
น้ำเย็นน่ะ น้ำแก้วจริง
เห็นคำว่าทอดไหม
ดูเบิ่งมัน
โอเคนั่นแหละครับ
แต่ร้อนมากพี่ลดไฟได้ด้วย
ส้มนาค่อยบ่ได้กินมัน ส้มนาส้มนาไฟ
เนาะไอ้ท่านเอาไอ้น้ำมันนั่น
ไฟแห้ง เหลืองนะน่ากินนะ
ชิมดู คลุกเกลือแล้วนัวมาก
โอ้ก็ยังบ่ตกมาเอามาแต่ตีหาโตลอยมา สั่งอยู่ มาไปเอามาได้ สุดหา พี่เขามาหายแล้ว XL นะ กินแล้ว เบาแห้งเห็นยังเบาแห้ง
ทอดไข่อยู่ครับ
บ่ ไอ้ยา ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
ชุกยังบ่ยองมาลองกิน
เจ้าบอกยังจะบอกคนเดียวคอยจึงหูเรื่องนำเด้อ อ่ะบอกเองเออเองเนอะคนเดียวได้ไหม
เฮ้ย
ยอดแล้ว
โอ้สูตรย่างปลาบ่าวหยองเบ
ครับผมิ
ดคือมูลอุยปุยยังสิบ่าวหยองปลาดุกหวานที่อุทยานบ้านสวนครับผมชิมหน่อยครับ
ว่านี่
โอ้หวาน กลัวเป็นมาหวานนี่
ยังเหมือนเดิม รสชาติยังเหมือนเดิมครับผม มาตรฐานนะผมมีมาตรฐานในการเลี้ยง
ไม่ มาทานครับผมโอเคครับผม หิวข้าวแล้วครับพี่น้องมาเลยครับ
นี่รับน้ำจิ้มมันต้องอย่างนี้ หอมมาก
ซื่นใจ ใช่ปะ
บ่อยู่
แซ่บมานะ
โอเคครับผม
มาเด้อครับ
มาเลยครับใครอยากกินปลาดุกหวาน
ครับ
มากินอุทยานบ้านสวนครับผม เดี๋ยวบ่าวหยองสิปิ้งให้เฉพาะมื้อนี้เลย
เป็นยังไง
ทันบ่ ทันบ่
ทันครับทันบ่ทันนะฟ้าวครับ
เดี๋ยว เอาเบิ่งด้วย
บ่าวหยอง
ไม่ต้องขึ้นเอายืนเลยเอา
เอายืน
โอ้โหคือไปจะได้เหรอมาป้าอย่างนั่นน่ะ
โอเคครับผมมาครับผมมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ
ขึ้น ไป เออ
สุกได้ใจ ปลาดุกย่างสูตรบ่าวหยอง
โอ้โหดู
ครับผม มาทำกันครับพี่น้องอ้าวเว้ย
ก็ดีอ่ะ
ไว้ข้างหนึ่งไม่สุกเอาพี่ข้างที่สุกก่อนท่านนี่ไงนี่ไง
นี่มันเอาออกแดงอย่างเงี้ยอร่อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กันเลย
นี่ครับผมปลาย่างสุกเป็นยังไงครับผม
หอมมาก
มาเด้อครับมาเด้อ พี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านครับผมครับผ่าน
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ